ำถามแรกเลยละกันเขาถามว่า ขอสอบถามอาจารย์ประภาสครับ ถ้าเราจะตะแกรงเลือกหุ้นแบบเร็วๆหยาบๆ ใช้อัตราส่วนไหนเลือกดีที่สุดครับ วงเล็บเข้าใจครับว่าทุกอัตราส่วนนั้นสำคัญ ปล.ตอนนี้ผมคัดโดยดู ROE ที่มากกว่า 15% หลายๆปีสม่ำเสมอ และค่อยมาลงลึกอีกที ขอบคุณครับ
ครับ
อยากได้ตะแกรงหยาบๆเร็วๆ ดูสัดส่วนการเงิน เอ้ย สัดส่วน ตัวไหนดี อัตราส่วนการเงิน
เอาจริงๆอ่ะพี่คิดว่าก็แอบตอบยากนะเพราะว่าคืออย่างนี้เบิร์ตพี่คิดว่าเนี่ยมันอยู่ที่จุดประสงค์ของการลงทุนด้วยเบิร์ต มันอยู่ที่จุดประสงค์การลงทุนด้วยนะครับ คือ <coughs> สิ่งหนึ่งเนี่ยที่พี่คิดว่าเราต้องเข้าใจนะก็คือ financial ratio ครับเมื่อกี้ <coughs> คำถามน้องถามมาว่าเข้าใจครับว่าทุกตัวสำคัญความจริงแล้วว่าพี่ว่าไม่ใช่ มันสำคัญไม่เหมือนกันมันขึ้นอยู่กับมุมมองของเราด้วยว่าเราต้องการอะไรกับการลงทุนครั้งนี้สมมติยกอย่างเช่น มุมมองที่หนึ่งครับ เราอยากได้หุ้นที่ สม่ำเสมอแล้ว ฟังดีๆนะสม่ำเสมอแล้วนะครับอันนี้แน่นอนเลยเบิร์ตต้องเอาบริษัทที่
อืม
ROE สูงๆสม่ำเสมอ
อืม
แต่ถ้าเราต้องการ หุ้นที่จะเติบโตได้มากๆเป็น growth stock อันนี้โจทย์ก็ไม่ใช่อันแรกแล้วนะ
อืม
<coughs> หุ้นกลุ่มนี้ ROE จะต่ำครับเบิร์ต
ครับ
<coughs> หลายๆตัวนะ ROE จะต่ำแบบต่ำเลยอ่ะต่ำกว่า15ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะ <coughs> แต่ว่า growth แบบมหาศาลอะไรเงี้ยเห็นไหมมัน คือเนื้อออกว่าจริงๆแล้วมันคือโลกการลงทุนนะเบิร์ตจริงๆแล้วอ่ะพี่ค้นพบว่ามันไม่มีผิดไม่มีถูกกับเบิร์ตไม่มีอ่ะ
อืม
ไม่มีอ่ะมันขึ้นอยู่ว่าเราอ่ะมีเป้าหมายอะไรต่างหาก นึกออกปะเหมือนกับเราตั้งเป้า
อืม
<coughs> เราตั้งเป้า A อ่ะเราก็ทำวางแผนแบบ A <coughs> ตั้งเป้า B ก็ทำวางแผนแบบ B ประมาณเนี้ยนั้นคีย์พี่ว่าโหมันพูดยากแต่ถ้าบางคนบอกว่า <coughs> เฮ้ยอยากได้บริษัทที่มันแบบ safe สุดๆ
เอออ่ะสมมติเอาให้มือใหม่อ่ะเอามือใหม่แบบ ดูง่ายๆหน่อย แล้ว safe safe ไม่ผันผวนมากอะไรแบบเนี้ย
<coughs> ก็ ROE เนี่ยเกิน15เนี่ยพี่ว่าก็พอใช้ได้แล้วก็ดูตัวที่2แล้วกันดูเรื่องหนี้DA
อืม
ratio DE ratio เนี่ยเอาว่า <coughs> ไม่เกิน1แล้วกัน net debt แล้วกันนะเอา net debt to equity net debt to equity เนี่ยไม่เกิน1เท่า
อืม
ประมาณเนี้ย เนี่ยสองตัวเนี้ยก็จะแบบ safe มากเลยเพราะเป็นบริษัทที่1 <coughs> มี ROE สูงมีประสิทธิภาพในการบริหารต้นทุน ให้เกิดกำไรเนี่ยสูงใช่ไหมฮะแล้วก็2คือหนี้ก็น้อย
อืม
ไม่เสี่ยงมากนักประมาณนี้เนี่ยสองอย่างเนี้ยพี่ว่าก็จะ safe แต่ต้องบอกก่อนนะ
อืม
<coughs> เลือก2อย่างนี้แล้ว ไม่ได้แปลว่าหุ้นจะขึ้นนะ บอกไว้ก่อนนะ
อืม
บางบริษัทนะ เป็นบริษัทที่ดีมากๆเบิร์ด ดีมากๆ
อืม
ROE สูงปริ๊ด หนี้ต่ำกิ๊ก แต่อยู่ใน stage อิ่มตัวแล้ว ราคาหุ้นเนี่ยอยู่ที่เดิมมา10ปีก็เป็นไปได้นะ
อืม
บอกไว้ก่อนนะ
อืม
เพราะอย่างที่บอกไงว่าจุดประสงค์ของแต่ละคนนะมันไม่เหมือนกัน get ปะ
อืม
บางคนต้องการจะ <coughs> store wealth คือแบบ <coughs> เก็บ wealth ไว้ใช่ไหมครับ ถึงบอกว่าจริงๆแล้วพี่ว่า บางทีต้องถามตัวเองก่อนว่าจุดประสงค์ของการลงทุนของเราคืออะไรประมาณนี้ พอหุ้นแบบเมื่อกี้ที่บอกไปเมื่อกี้ส่วนตัวพี่อะไม่เอาเลย
อืม
ไม่เอาเลย เห็นปะ <coughs> เพราะจุดประสงค์มันไม่เหมือนกันใช่ปะไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกเพียงแค่ว่าจุดประสงค์แต่ละคนมันไม่เหมือนกัน
อืม ถ้างั้นสมมุติว่า ROE ต่ำกว่าเอ๊ยมากกว่า15
ครับ
แต่มันเยอะขึ้นเรื่อยๆอย่างงี้มันดีขึ้นอีกนิดไหมหรือมันเกิดขึ้นยาก
ยาก <coughs> ยากแล้ว
จะให้มันเยอะขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆตลอด
เป็นไปไม่ได้ครับ
<chuckles>
เป็นไปไม่ได้ ยากครับยาก ส่วนมากถึงบอกไงว่าส่วนมากเนี่ย พี่กลับชอบบริษัทที่ ROE ต่ำ <coughs> ต่ำกว่า15
อืมเพราะว่ามัน
คือต่ำกว่า <coughs> แล้วมันเพิ่มขึ้นอย่างเงี้ย เข้าใจปะ
เออ
คือถ้าเกิน15แล้วเบิร์ดพุ่งจริงเพิ่มยากมากแล้วเบิร์ดเพิ่มยากมากแล้ว แต่ถ้าต่ำกว่า15 <coughs> แล้วเพิ่มขึ้นอย่างเงี้ยมันเป็นไปได้สูง
อืมคือพี่จะหาอะไรที่มันดู เหมือนมี room of improvement
ใช่ใช่ถูกต้อง
อืม
แต่ความจริงแล้วเนี่ย <coughs> ความจริงแล้วมันไม่ใช่ room to improvement นะ คือปัญหานักลงทุนเนี่ยพี่คิดว่าเราอะไปยึดกับ ratio มากเกินไป ไม่ได้มองธุรกิจจริงๆพี่ถามเบิร์ดแบบนี้ สมมุตินะคิดตามพี่นะ พี่ถามว่า <coughs> ROE สูตรคืออะไรคำถามแรก
Return on Equity
ใช่สูตรคืออะไร
อืม
กำไรหารด้วยอะไรครับ equity
Equity ครับ
equity คือทุนใช่ป่ะครับ
อืม
ทุนของบริษัทนะครับ พี่ถามว่าแล้วถ้าบริษัทเพิ่มทุนล่ะครับ
เออก็เปลี่ยนแล้ว
ROE จะเป็นยังไงครับ
E ก็เพิ่ม
E เพิ่ม เอ้ยไม่ใช่equity เพิ่ม
ครับ
แต่กำไร <coughs> ยังไม่เพิ่มใช่ไหมยังเท่าเดิมอยู่ถูกต้องไหมครับดังนั้นเนี่ยบริษัทที่มีการเพิ่มทุนก็
เท่าเดิม อืม
บริษัทที่ IPO ทุกบริษัทเพิ่มทุนนะเบิร์ต
อืม
ดังนั้นบริษัทที่เป็น IPO ทุกบริษัทเนี่ย ROE จะ น้อย
อืม
<coughs> แต่พี่ถามนะ ถ้าบริษัทเนี่ยเพิ่มทุนมาแล้ว แล้วมีแผนที่จะเอาเงินทุนเนี้ยไปลงทุนสร้างกำไรแล้วครับ
อืม
พี่ถามว่า
<chuckles> เออ
<coughs> ROE ในวันนี้มันสะท้อนไหมว่าวันหน้าจะเพิ่มขึ้นหรือเปล่า สะท้อนไหมครับ
เออไม่
ไม่สะท้อนไงเห็นปะ เห็นปะแต่ถ้าเขาคือประเด็นคือ <coughs> เนี่ยพี่คิดว่าเราไป บางทีนะบางทีอ่ะมือใหม่เนี่ยจะยึดติดกับ ratio มากเกินไปแต่ความจริงแล้วเราต้องเข้าใจธุรกิจต่างหาก ว่า <coughs> ธุรกิจแบบเนี้ยเขามีเงินน่ะดีหรือเปล่า หรือมีเงินเยอะๆพี่ดีคือถ้าเราเนี่ยไปยึดติดกับ ROE นะ ROE เนี่ยพี่คิดว่าทำให้นักลงทุนเนี่ยตกม้าตายมาเยอะแล้ว <coughs> มัวแต่ไปดู ROE อ่ะ ว่าอุ้ย ROE ต่ำตัดทิ้ง ROE ต่ำตัดทิ้งอะไรอย่างเงี้ยมัน
อืม
พี่ว่ามัน <coughs> ไม่ใช่ต้องดู detail อ่ะ จริงๆแล้วอ่ะมันไม่มีสูตรสำเร็จอ่ะเบิร์ตทุกอย่างมันมีข้อดีข้อเสียเสมอ ROE ดูไว้ดูได้เห็นภาพรวมใช่ไหมให้เห็นภาพรวมว่าเอ้ยโอเคนะในภาพรวมเนี่ยผู้บริหารเนี่ยบริหารได้ดีนะมีประสิทธิภาพสูงอันนี้ใช่ไม่เถียงเลย
อืม อืม
แต่ว่า <coughs> มันมี detail อะเบิร์ตซึ่งถ้าถามพี่ พี่ชอบบริษัท ROE ต่ำ ไม่ชอบมาบริษัท ROE สูงบริษัทลองคิดภาพตามพี่บริษัทเนี่ยมี ROE 20% 25% จะเพิ่มจาก25เป็น50ได้ไหม
อืม อืม
ใช่ป่ะ แต่จะเพิ่มจาก5ไปเป็น10ได้ไหม
อืม เออ สองเท่าเลยนะครับ <chuckles>
ใช่ <coughs> 2 เท่าเลยนะซึ่งพี่บอกเลยนะ
อืม
กำไรโตไม่ใช่2เท่านะกำไรจะโต 4-5 เท่าเลยนะ
อืม
ที่บอกว่ามันก็
เออ
ต้องดู detail อะ
พยายามจะถามแทนเขาว่า
มัก
แต่ถ้าเราจะใช้ในแง่ว่า
ครับ
จะได้ ไม่ต้องดูคุณภาพบริษัท 700ตัวทั้งหมดล่ะ ก็คือแบบอยากจะกรองร่อนมาชั้นหนึ่งอะจะได้แบบทำงานน้อยลงหน่อย มันพอจะดูอะไรได้เพื่อให้ทำงานง่ายขึ้นแต่อย่างที่พี่บอกว่าต้องดูจุดประสงค์ดูเป้าหมายอะไรอย่างงี้ด้วยใช่ไหม
ใช่ ก็อย่างที่บอกแหละว่าก็ดูตัวเลขเดิมนั่นแหละเบิร์ตก็ ROE กับ DE ratio net debt อ่ะ
อืม
<coughs> ถ้ามันอย่างเงี้ยก็ safe ไงก็ปลอดภัยไงจุดประสงค์คือความปลอดภัยไงแต่พี่ก็บอกแล้วไงว่าถ้าคุณได้อย่างหนึ่งคุณอาจจะเสียอย่างหนึ่งไงเบิร์ต ถ้าคุณได้ความปลอดภัย
อืม
<coughs> คุณอาจจะไม่ได้ growth ไง
อืม
ถ้าคุณอยากได้ growth คุณอาจจะไม่ได้ความปลอดภัย <laughs> เบิร์ต โลกนี้มันไม่มีคำว่า
อืม
perfect สมบูรณ์อ่ะมัน
อืม
<coughs> ต้องแลกอ่ะต้อง trade in อะไรบางอย่างอ่ะ ประมาณ
อะคือถ้าสมมุติของ strategy พี่เป็น growth พี่ก็จะหาตัวที่ ตลาดอาจจะยังไม่เห็นว่ามันจะ
ใช่
growth ได้
คือตลาดจะมองแบบ
หรือว่าหรือว่ายังจะ growth ไปได้อีก
มองว่า ROE มันต่ำ อะไรเงี้ยคือบางทีตลาดก็มองแบบนี้จริงๆเบิร์ต
เออ
<coughs> มองว่าเฮ้ยเนี่ย ROE ต่ำเฮ้ยประสิทธิภาพไม่ดีเลยอะไรอย่างเงี้ยบางทีตลาดก็มองแบบนี้จริงๆ
อืม
<coughs> แต่ความจริงแล้ว มันมีอะไรบางอย่างซ่อนอยู่อ่ะ
อืม
จริงๆต้องดู detail หมดอ่ะคือถ้ามุมมองพี่นะเอาแบบเอาณวันนี้ไงเอาณวันนี้
อืม
<coughs> ณวันนี้ที่ไม่ใช่มือใหม่ไงพี่คิดว่าดูอันนั้นน่ะ มัน ไม่ค่อยได้อะไรอ่ะ ถ้าถามพี่นะ
อ้าวเดี๋ยวแต่ถ้าสมมุติว่าเขาจะใช้ strategy แบบ แบบปลอดภัยหน่อยก็คืออยากหาหุ้นที่มัน
อ่ะถ้างั้นได้
prove มาแล้วว่า perform ดี
ใช่
บริหารดีอะไรอย่างเงี้ยแต่
ใช่ ใช่
ก็จะซื้อตอนที่มันมี MOS 30%
ครับ
เออถ้าทำอย่างถ้าคิดอย่างเงี้ย ก็คือก็ใช้อย่างที่พี่ว่าก็พอได้อยู่ก็คือ
ได้
ROE 15% up แล้วก็ดู
พอได้พอได้ใช่ครับ
ADE ratio ใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่
อืม
ก็พอได้พอได้ แต่ก็จะเป็นบริษัทที่อย่างที่เบิร์ตบอกเลยว่า
อืม
proof มาแล้ว
ซึ่งมันก็ดีเหมือนกันเปล่าอันนี้ในฐานะคนแบบ ไม่ไวอย่างพี่ ไม่ได้ตามไวอย่างพี่ไอ้ แบบนี้มันก็ดีเหมือนกันในแง่ที่ว่าคนที่
ใช่ก็ safe
เออ
ก็ safe ไงได้ safe ไง
ยังไม่โปร
ได้ store wealth ไงได้
อืม
safe ไงแต่อย่างที่บอกไงว่าแต่ <coughs> มันก็มีปัญหาบางอย่างเบิร์ตคือหุ้นกลุ่มเนี้ย โดย nature เนี่ยมันจะโตช้ามากๆแล้ว ซึ่งหุ้นบางตัวเบิร์ตพี่บอกเลย ratio โคตรดี หนี้ไม่มีอ่ะพี่ถามเบิร์ตงี้ถามงี้นะพี่ถามว่าบริษัทเนี่ยที่ไม่มีหนี้นะครับมันก็จะมีสองแบบเบิร์ต
อืม
หนึ่งก็คือเพราะไม่รู้จะกู้ทำอะไร
อ๋อ เออ <chuckles>
อ่ะถูกปะล่ะ กับสองคือเฮ้ยไม่เป็นไรบริษัทฉันเงินสดล้นเหลือจะโตก็โตได้ไม่ต้องใช้เงินกู้มีสองแบบ
อืม อืม อืม
ใช่ปะแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้เบิร์ตว่าพอเบิร์ตดู
ครับ
ratio ปุ๊บเนี่ยก็จะเจอหุ้นแบบเนี้ย <coughs> เป็นแบบไหนล่ะ มันอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้ไงใช่ไหมเป็นแบบที่ว่า
อืม
<coughs> ไม่รู้จะกู้ไปทำอะไร <coughs> ซึ่งพี่บอกว่า
อืม
หุ้นในกลุ่มนี้ มีความเสี่ยงข้อนี้เยอะกว่า
อืม
ก็คือ <coughs> ROE สูงDE ratio ต่ำ safe มากไหม safe มากเสี่ยงไม่เสี่ยงเลยเสี่ยงน้อยมากเลย <coughs> แต่ว่า มีโอกาสสูงมากใช้คำนี้เลยสูงมากที่จะ ไม่โต
อือๆๆ
ก็ต้องแลกกันไงอย่างที่บอกต้องแลกกัน ต้อง trade off กัน
ครับ
ครับ <coughs> สุดท้ายก็อยู่ที่จุดประสงค์เราอะว่าจุดประสงค์การลงทุนของเราคืออะไรอะสุดท้ายก็ต้องกลับมาที่จุดเดิมอะจุดการตั้งเป้าหมายอะ เพราะอย่างที่บอกไงถ้าเราจำได้เราทำคลิปสอนกันแล้วใช่ไหมครับว่าถ้าเราตั้งเป้าหมายเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะเนื้องานมันต่างกันมากเลยอะต่างกันแบบฟ้ากับเหวเลยอะดังนั้นบางทีเราถ้าเรามาถามในเรื่องของวิธีการทำยังไงอย่างเงี้ยบางทีพี่ก็แบบเอ๊ะ
อืมๆ
แล้วคุณต้องการอะไร <laughs> ก็ไม่รู้ไงถามว่าแผนเนี้ยดีไหม
อืมๆ
นึกออกไหมถามว่าแผนเนี้ยดีไหมแต่พี่ไม่รู้ว่าแล้วจุดประสงค์ของยูคืออะไรถ้าจุดประสงค์ยูบอกว่าอยากโตแผนนี้ก็ไม่ดีสิ
อาๆ
เห็นปะ เห็นปะสุดท้ายมันต้องกลับไปจุดแบบจุดเริ่มต้นเลยว่าแล้วเป้าหมายคุณคืออะไรอะไรเงี้ยแผนของคุณคืออะไรอะไรเงี้ย
เออเคลียร์
คือจะให้บอกว่ามันดีหรือมันไม่ดีมันตอบไม่ได้อะ
อืม
เพราะการลงทุนเป็นเรื่องปัจเจกบุคคล
ทุกอย่าง มันมีข้อดีข้อเสียหมด
ใช่ถูกต้อง
เออมันมี trade off หมด
คีย์คือเราอะจะเลือกทางไหนก็แล้วแต่นะเราต้องยอมรับข้อดีและข้อเสียของเขาทั้งหมด
อืม
ของวิธีนั้น อยาก safe <coughs> อยากปลอดภัยข้อดีคือปลอดภัยไงคุณได้สิ่งนั้นเดี๋ยวนี้แต่ข้อเสียคือ
อืม
ก็ไม่ค่อยโต ใช่ไหม
อืม
แต่มือใหม่ก็แนะนำแบบนี้
อืม คือถ้ามันไม่โตแต่เราซื้อมีมอส แล้วผลตอบแทนมันได้ตาม เป้าหมายเรา
ครับ
ก็ดี
ก็ดี
อืม
<coughs> ถูกต้องเลยเบิร์ตใช่เลยเห็นไหม
เพราะอันนี้อีกอันหนึ่งที่พี่พูดกับผมแต่ว่า
มัน
น่าจะเคยพูดในช่องบ้างแหละ แต่หลายคนอาจจะไม่รู้คือถ้าเราซื้อหุ้นที่มัน ไม่ได้โตเยอะ
อืม
แต่ว่า มันค่อนข้างสตรองมากเป็นผู้นำอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ถ้าเราซื้อมอสที่ 30% เนี่ย คือในระยะ ไกลๆเลย
ยาว
ผลตอบแทนมันอาจจะไม่ได้ดีมากแต่ว่าถ้าเกิด
10 ใช่ก็ 10% บวกลบ
ถ้าย่อลงมาเหลือ5ปีมันก็จะ ดีกว่านั้นพอสมควร
อืมใช่ครับแน่นอนครับใช่
ดังนั้นถ้าแบบ เราทำงาน ในระหว่าง3ปี5ปีเราทำงานเจอตัวอื่นอีกมันก็ยังใช้กลยุทธ์นี้ ไปได้ต่อใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ถูกต้อง
อืม อ่ะ โอเค